สวัสดีค่ะ วันนี้สามแสบแฟมิลี่จะพาเด็กๆไปเล่น roller skate กันที่ซีคอนค่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่ทราย เดี๋ยวจะไปเล่น roller skate ใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวไม่มีถ่ายวิดีโอให้นะ น้องด้วย โอเค
พี่ๆเจ้าหน้าที่บริการดีมากเลยค่ะ เขาจะเป็นคนเลือกรองเท้าให้เด็กๆและใส่ให้เด็กๆเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับพี่เอนไซและน้องเอเซนต์เป็นการมาทดลองเล่นครั้งแรกค่ะ ก็เลยไม่มีทักษะใดๆทั้งสิ้น ต้องคอยให้พี่โอโซนช่วยพยุงกันไปค่ะ ทุลักทุเลกันน่าดูเลย
พาน้องไปที่สนามเด้อลูก พยายามไปตรงสนามที่
อย่าแยกขาออกเยอะดิยิ่งออกเยอะ
อ่ะหลบจะได้น้องเขาจะได้ใส่รองเท้ามั่ง พาน้องไปทางนู้นพี่ซอน เขาจะได้ใส่รองเท้า
สำหรับพี่เอนไซเวลาล้มแล้วจะลุกขึ้นยากนิดนึง เพราะว่าตัวจ้ำม่ำเวลาลุกลุกลำบากหน่อยค่ะ
ใจกล้าๆลุกขึ้นมาเลย
ต้องหาที่เกาะขึ้นค่ะ
ช่วยจับมันหน่อย ตื่นเต้นไหมครับ
เหลือแล้วมันจะลงไหม
ค่อยๆค่อย
มันอาจจะเอาที่ไหน
ค่อยๆค่อยๆเดิน เอาขาให้มันหุบคู่กัน
คู่กัน ไม่
ยังค่ะไม่ได้ไม่ได้มีปล่อยยังไม่ได้
น้องเอเซนต์มีความอึดและอดทนมากเลยค่ะ ถึงจะเล่นไม่เป็นล้มหลายรอบเจ็บตัว แต่ก็มีความอดทนอึดจริงๆค่ะ ส่วนพี่เอนไซก็มีความตั้งใจค่ะ ครั้งนี้ถือว่าอึดสุดๆมากแล้วค่ะ น้ำตาก็เรียกว่ามาเล็กๆน้อยๆพอเรียกเป็นน้ำย่อยได้ค่ะ
เริ่มมีสติ
ช่วยจับหน่อยเวลาน้องล้มมาเอาขึ้นให้หน่อย เวลาน้องล้มเอาขึ้นให้หน่อย
ขึ้นเองได้แล้วค่อยๆค่อยๆฝึกให้มันขึ้นเอง
โอ้โหตายละ
ก็ขึ้นได้
ไปสิ เจ็บไหม เลิกเล่นหรือเปล่า เอาขึ้นได้ยังอ่ะ
ซีพัทของเนี่ยเข้าแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็หยุดแล้วก็เบรก มันเป็นท่าต่อโตแล้ว
โอ้จะลงมา ชอบไม่ช่วยเลย
น้องยังขึ้นไม่ได้เลยพี่สายเอ้ย
จะโดนไม่ช่วยกันเลย เออ
น้องเซน
มันจะเป็นท่าต่อแบบโตโต
รถเล่นเด็ก
ค่อยๆไปน้องไม่ต้องรีบ
อันนี้กี่โมงแล้วหรอ
ไม่รู้ครับ
แต่นี่จะเป็นโชว์ อ๋อ ก็มันทำแบบนี้ได้ด้วย ที่ใช้แค่ล้อหลังสองล้ออย่างเดียว ไม่เหมือนกัน เดินไปทางเดียวเขาที่จะสวนนะ
บ้านไหนเป็นบ้างคะ เล่นกับใครเจ็บแค่ไหนก็ไม่ร้อง แต่ถ้าเล่นกันเองพี่น้อง ชนกันนิดชนกันหน่อยเจ็บแทบเป็นแทบตาย นี่พี่เอนไซโดนน้องชนกลับมา ร้องห่มร้องไห้ไม่ไหวแล้วฟาดงวงฟาดงาแล้วค่ะ
ไม่ได้แล้วพี่เขาไม่ถอดแล้วมาเลยค่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไม่จะเรียกทำไมอ่ะพี่เขาถอดรองเท้าหมดเวลาแล้วต้องให้ ทำยังไงพี่เขาด้วยน้อง เด็กๆทำไงพี่เขาด้วย
วางปะ
ขอบคุณนะครับ
อ๋อโอเค
ใส่รองเท้าแล้วพลิกตัวออกมา
สงสารน่ะ
มาพูดก่อนว่าเป็นไงมั่ง นั่งนั่ง
สนุก
แล้วไงอีก
สนุกด้วย
อะ
สนุกมากๆเลย
เป็นไง
มาขวางทางอ่ะ
ร้องไห้ทำไม
จบคลิปสามแสบแฟมิลี่แต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ